ตำนานรักสุดแสนจะโรแมนติกของสองเต่า มาติดตามความรักที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมว่าจะสนุกแค่ไหน มีเต่าตัวผู้ตัวหนึ่งเดินทางรอนแรมมาหลายร้อยปี และแล้วก็ได้มาพบรักกับเต่าตัวเมียตัวหนึ่ง ท่ามกลางพระจันทร์อันงดงาม ทั้งคู่ก็ได้คลอเคล้าในที่สุดก็ได้เสียกัน หลังจากนั้นเต่าตัวผู้ก็ได้นัดหมายอีก 7 วันมาพบกันที่จุดเดิม จุดที่แสนจะโรแมนติก 7 วันผ่านไปเต่าตัวผู้ก็ได้มาตามนัด และแล้วก็ได้เจอเต่าตัวเมียสุดแสนจะปลื้มใจ จึงเอ่ยขึ้นว่า เจ้าเป็นคนที่ตรงเวลาและให้คำมั่นสัญญาเป็นที่สุดเลย มาถึงเวลาก่อนข้าเสียอีก เต่าตัวเมียจึงเอ่ยกลับมาว่า
สัญญิงสัญญาบ้าอะไร ฉันนอนหงายท้องแบบนี้มาตั้ง7 วันแล้ว